เจอกันเพื่อนเออ
เจอกันเพื่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะบาย
ได้ได้ได้เอ้ยว่าไงพี่ชาย
ไงน้องชาย
เฮ้ยเหนื่อยมากเลยพี่ชายวันนี้ไปไปกันดีกว่า
ขึ้นมาเลยน้องชายอย่ามัวแต่ช้าช้า
ได้เลยพี่ชายเฮ้ยวันนี้ขอสักร้อยนะพี่ชาย
ได้เลยน้องชาย จะบิดให้รถพังเลย
ได้ไปเลยพี่ชาย
เฮ้ย หกสิบพอ
ใครวะ
หกสิบพอ
เฮ้ยหกสิบอะไร มันชักช้าไม่เล่นใจวัยรุ่น
ใช่เลยพี่ชายสมัยนี้มันต้องร้อยแล้วครับผม
จริงน้องชาย
ไปไปกันเถอะพี่ชายอย่าไปสนใจคนคนนี้เลยเดี๋ยวไป
ไป
ไปพี่ชาย
เดี๋ยวก่อน เอาหมวกกันน็อกไปด้วย
ไม่ใส่ไว้
ใส่ทำไมวะ ไปไปกันดีกว่าไป
ไป
ไปเลยพี่จัดการเลยไม่ต้องหรอกไม่ต้องรอละไปเลย ลุยโลดพี่ไปละเจอกัน
การที่คุณขับรถเร็วแบบนี้ คุณหารู้หรือไม่ว่าอาจมีอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ได้ เพียงแค่คุณขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เหมือนคุณตกตึก สิบสาม ชั้น และถ้าคุณขับรถด้วยความเร็วนี้ และไปเจอรถข้างหน้าในระยะทาง สี่สิบ เมตร คุณจะมีเวลาเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเก้า วิในการเบรกรถ แต่ว่ามันก็ไม่ทันการ เพราะกว่าคุณจะคว้าเบรก รถก็ชนแล้ว ขับรถไม่ขับเร็วและไม่ประมาท และเพิ่มความปลอดภัยด้วยหมวกกันน็อก